เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนท่านเข้าสู่เกม Minecraft ใน Map Cursed Walking กันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่สองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ Subscribe นะครับและเราไปลุยกันเลย โอเคนะก็คือผมจะบอกท่านผู้ชมว่าตอนนี้บ้านของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มันน่าจะเป็นแค่อ่าเอาเท่านี้ก่อนให้มันอยู่ให้มันอยู่รอดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอ่อยังไงต่อเดี๋ยวเราค่อยว่ากันซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมครับผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเราอ่ามีภารกิจของวันนี้อยู่แล้วนะครับภารกิจของวันนี้ก็คือการที่ผมอาจจะทำการเอ่อลงเหมืองครับเพื่อไปเอาแร่เพิ่มครับและเดี๋ยวเราค่อยไปบุกตึกนั้นกันมันยังไม่มีไอ้นี่พอครับมันยังไม่มีอุปกรณ์มากพอในการที่เราจะไปบุกตึก ด้วยตัวคนเดียวอ๋อดูเหมือนว่า Smithing นี่จะทำไม่ยากครับท่านผู้ชมครับได้แล้วว่ะ แล้วมึงหันหน้าเอานอกกระจกทำ ทำเบื้อกอะไรล่ะ อ่า ได้แล้วว่ะเชีย Smithing โอลีโคตรเอาสามศูนย์แปด หนึ่งสองลูกซอง ห้าจุดห้าหก เก้ามมโอเคเดี๋ยวเราหา ศูนย์จุดสี่ แคปคราวนี้ทำไง ทำแม็กบรรจุกระสุนได้ด้วยสโคป อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้โอ้อำนาจทะลุทะลวงหนึ่งร้อยแปดสิบ headshot damage หนึ่งร้อยห้าสิบมีความสามารถต่างกันไปไอ้ยาโอเคเดี๋ยวตอนนี้เอาแค่กระสุนกันครับอ่าเราจะ craft นี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องทำไงวะคือเราต้องหยิบอ่านี้มาก่อนเหรอ gunpowder เอ้ยไม่ใช่ copper เบอร์กับ gunpowder โอเคเดี๋ยวดูก่อนเบอร์ gunpowder อ๋อครับได้แล้วครับอ๋อคือให้มันอยู่ที่ตัวคือสี่สิบห้าเหรอ อ่าสี่สิบห้าแล้วใช้ไงเดี๋ยวนะจะบอกนะว่า แม็กเนี้ยบรรจุได้แล้วเรายิงได้ไหมอยากรู้ว่ายิงได้ไหมเฮีย reload ไม่ได้เดี๋ยวก่อนทำไงต่อมันเป็นแค่กระสุนการที่จะทำต่อเนี่ยต้องทำยังไงมันเป็นแค่กระสุนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเราต้องหากันเอ่อจุดสี่ห้า อ่ะถ้าจะเป็นอย่างเงี้ย Villager Trade กับ Weapon Printer แป๊บนึงขอดูก่อน Weapon Printer เย้ยกามิ cat กามิกามิแมวกามิ cat ทำยังไงวะ <laughs> ก็ไม่อยากจะโมนะคือมีแล้ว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 เวลาพิษแน่แน่ไม่วัดสุดไม่วัดสุดหรอกไม่วัดสุดหรอกเฮ้เฮ้ดาเดนะ อะไรเนี่ย มาได้ยังไง เฮ้ยทำไมแมงวันตอมแล้วมันเสียเลือดด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮีย วิ่ง วิ่ง เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันมาได้ไงอะจุดดัง ค้างไอสัตว์ ค้างค้าง อะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เกม crack ไปมาที่เรียบร้อยฮะ crack ไปเลยครับหายไปจากโลกโอเค เดี๋ยว ผมว่าเราต้องไปเหมืองแล้วแหละตอนนี้ไปเอาเหล็กพอท่านผู้ชมครับเป้าหมายของเราคือ มันเหมือนรู้สึกว่ามัน อ้ากูโดนล้อม กูจะรอดไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้มันอยู่รอบบ้านเลยท่านผู้ชมสงสัยว่าเราจะต้องเอ่อ เปิดทาง ให้กับแขก อันนี้พี่ อันนี้พี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วอันนี้ครับอันนี้ครับ เดี๋ยว ไม่ยอมมาซะด้วยอ่ะใส่ ว้าย มันเดินอยู่รอบบ้านเลยกูจะเอายังไง โอ้ยมานี่มามานี่เลยมานี่เลย เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยขี้โกงจัดเยี่ยมมีแมงแมงวันเป็นบัฟปะเนี่ย โอเค เน้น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 นั่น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 มีกล่องละ เดี๋ยวเราค่อยแวะ ตอนนี้มานี่กันท่านผู้ชมครับแล้วทอดสาม ยังไม่ทันลงเลยอ่ะ เต็มเลยเต็มแล้วอ่ะ เต็มเลยแขกเต็มเลยอ่ะตีโดนด้วยเฉย นี่มันซอมบี้ไมเคิลแจ็คสันไหมเนี่ย โคตรเหมือนโอ้เจอน้ำเจอน้ำดูเหมือนว่าจะไปต่อไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเหมือนต้องอุดทิ้งครับโอเค เอ่อเดี๋ยวเราไปทางอื่นกันเมื่อกี้เจอเหล็กอยู่ในน้ำเลยครับแต่ว่าเอาไม่ได้เอาไปใช้ได้เดี๋ยวลองดูเจอแน่ๆเมื่อกี้เจอมาแล้วครับสองกล่องจากการขุดนี่เจออีกแล้ว copper เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพิสูจน์จากเหล็กครับเราต้องเจอเหล็กเราถึงทฤษฎีนี้อย่างนี้ใช้ได้ แต่แต่แต่เจอแร่เยอะนะไม่เกินไม่เกินใจ พ้นในหินนี้ไปแล้วก็อีกสักนิดนึงเจอเลย เฮ้ยยาวจังอะเออดีดีหมดสักที ดูครับ ปั๊บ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 ไป เงียบกิ๊บนี่ไงเจอเจอจริงด้วย มาเป็นก้อนเลยไงดู เป็นก้อนเลยก้อนใหญ่ๆเลยเบ้งๆเลยบึ้มๆตอนนี้มีเหล็กอยู่ยี่สิบเก้าแล้วเกือบได้ pickaxe สิบก็สิบสิบอันละ ทำไมเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้อะ ว่าละ แม่งมีจนได้เอาเป็นว่าขออนุญาตเมิน โอ้เหี้ยละ ว่าเราต้องเร่งหน่อยวะโอ้ท่านผู้ชมครับ เยอะโคตร และซีรีส์นี้จะลงเหมืองยังไงวะ มันคงลงเหมืองลำบากนะเนี่ยถ้าจะให้เป็นอย่างเงี้ยคงต้องมีปืนถึงจะลงได้ผมว่ากลับก็คงต้องแวะไปเจอพวกมันใช่ไหมอุ้ยเหล็ก เอาแล้วไง แจ๋วครับก้อนนี้เบ้งเบ้ง โอ้โหเบ้งเบ้งเยอะครับ เยอะมากเยอะมากเอ๊สวยเก็บแร่เข้ากัน นี่เราได้เซิร์ฟเฟอร์มาด้วยยี่สิบสี่เยอะพอสมควรแต่ไม่รู้ทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเคยังอยู่ที่ วาย สิบสาม ไปกันต่อ เอาเหล็กสักชุดหนึ่งนะ พูดปั๊บมาปุ๊บนี่ทฤษฎีทฤษฎีหารสองลงตัวด้วยคือถ้าถามว่าทำไมพี่ถึงเอาไปหารสองอยู่ดีก็อยากหารสองก็เลยเอาไปหารสองซะเลยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันเวอริเดียม ให้ทำอะไรวะเดี๋ยวเรากลับไปเอา pickaxe เพิ่มกันผมดูเหมือนว่าเราน่าจะ Holy shit โอ้เชีย ไปไหนวะ อ๋อเหมือนมันตามเสียงเลย ถ้าเราย่อ ก็ไม่ไม่ช่วย ย่อๆก็ไม่ช่วยอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูเตรียมหินก่อนเลย อะไรอะ เฮ้ยทำไมมันไปมุงตรงนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มึงเอาทำอะไรกันอะเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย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 อะไรอะไร อะไรมึงขุดอะไร มึงขุดอะไร เฮียขุดดินได้ไม่เอานะกูเฮ้ยกระเป๋า เฮียมีเสียงเพลงด้วย เอาตัวนี้มาครับตัวนี้มา ผมจะเอาตัวมีกระเป๋าครับ อาจจะดรอปกระเป๋าให้เราใส่ แต่มีเพลงด้วยดิตัวมีกระเป๋า พัง เอ๊ะว่าอันนี้ผิดคิว พวกมึงสองคนไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่าไอสัตว์เต็ดกู เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงขุดดินได้กูไม่หานะกูบอกก่อนโอ้ backpack มา มีใคร drop redstone ให้เราได้บ้างแร่ใหม่นี่มันอะไรกัน สิงสด อึบ อึบ หมดดิเออโอเค ดูดอ้าวเฮีย เฮ้ย เออสักทีวะสวย จ้าครับโอ้ได้แล้วไอ้นี่เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีหินขึ้นลายเฉยเลย เออเขาเรียกอะไรนะ Weapon Printer สวยครับ Weapon Printer เราได้แล้ววะ โคตรไว เอ๊ะ อ๋อตอนนี้เราอยู่ในน้ำใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคโอเคกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่งโอเคแล้วกลับขึ้นบ้านครับ เพื่อไปทำปิน Blue moonlight you feel lucky อะไรวะ ทำไม moonlight อะทำไม blue blue moon อะไรลิซ่าอะไรเฮ้ย blue moon คืออะไร เกมไม่บอก สงสัยต้องพิสูจน์เอง คือไม่มีซอมบี้อ่ะ <laughs> ไอ้ควายหลอกกู blue moon พ่อมึงได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย blue moon เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยแบบเออเนี่ยมันโดนมันหลอกครับ ชีวิตนี้โดนหลอกอย่างเดียวเลยไปกูฮึบ ว่องไวดุจสายลมหากูไม่เจอหรอก วิ่งทั่ว เออมันคืออะไรอ่ะ blue moon อ่ะ คุณไม่ได้โชคดีอีกแล้วเออ คือมันจะมีของ drop หรอหรือว่าอะไร อยากรู้แล้วเนี่ย ไม่ได้การโอเคผู้ชมครับเดี๋ยวเรา craft อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก่อนเดี๋ยวเราเก็บแร่แป๊บอะดิ อ่า กะหมี่แมว professor โอ้ เชี่ยโคตรเฟี้ยว เชี่ยนี่ไงอ๋อกดค้างโคตรเฟี้ยว อ๋อกระสุนทำได้ทุกอันเลยไป ไอ้ยาเฮ้ยอัมอัมเฉย โคตรเอา เราได้กระสุนแล้วท่านผู้ชมครับ ทองแดงบวกกับ gunpowder เสร็จกู อยู่ไหน เกียแมงวันมึงก่อนเลย อืมสัตว์ เออมาดิ มีกระสุนแล้วเว้ย มีกระสุนแล้วมีกระสุนแล้วเว้ย เดี๋ยวเราค่อยมา renovate ไอ้เสานี้นะ อาจจะต้องแบบว่าอาจจะต้องใช้ในอนาคตอีกไกลไหมเนี่ย ชื่อว่าไกลอยู่นะ <laughs> แต่นิดหน่อยครับนิดเดียวนิดเดียวโอเคเหมือนจะมืดแล้วอ๋อเจอแล้วนี่ไง ไอ้ย่ากระเป๋า มีเชสด้วยโอ้อานมาเบิ้ลทองโอ้ของแรครับท่านผู้ชมครับแรมากๆเดี๋ยวนะขอสำรวจต่อกันว่ามีเพิ่มไหมแต่ตอนนี้มืดแล้ว <laughs> จะรอดไหมเนี่ยลงไปข้างล่างไม่ใช่โจ๊ะ แตก มี copper เป็นบล็อก copper ถ้าฝนตกนี่ผมว่าเสาร์นี้ไม่ควรมายุ่งแต่ตอนนี้ไอ้นี่ได้ครับยุ่งได้มันต้องมีอีกสักกล่องเลยวะมีความรู้สึกในส่วนลึกของความทรงจำเฮ้ยเอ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 ้ยอ่าแม่งมีกล่องจริงด้วย อืมสวยๆตอนแรกนึกว่าจะลงตั้งแต่แรกอะ โอ้นี่น่าจะเป็นสภาพของคนแรกที่มาอยู่เอฟ อืมเหมือนเราน่าสะสมว่ะว่าเดี๋ยวเราสะสมด้วยมีเชือกด้วยเชือกเชือกเดี๋ยวซอมบี้เก็บไว้นี่น่าจะเป็นเนื้อเขาจากตรงแล้ว Holy shit แค่แป๊บกูยังไม่ทันทำ กู กู กูกูยังไม่ กูยังไม่ถ่ายนี่เลย ผมจะบล็อกทางมันไว้เราจะวิ่งไปบ้านทันทีนะครับ พร้อม หนึ่งสองสามฮึบ อือ วิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อู้เรียบร้อยปลอดภัยกูนอนเลยเฮ้ยตู้บ้านเปิดได้ไงวะสวยฮะตอนนี้เราได้ของกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บกันมีเชือก อันนี้มีกระเป๋าโอเคเดี๋ยวเอา gunpowder มาผสมกันนี้ครับ gunpowder นี่ให้เยอะอยู่เนี่ยไอ้จริงอาวุธนี่ เอาใส่ไว้ตรงนี้เลยกัน gunpowder มียี่สิบสี่ครับท่านผู้ชมครับคือถ้าคู่ก็โอเคผมอยากทำฟาร์มมากเลยเพราะเราต้องใช้ gunpowder ถูกปะ เออแล้วผมไม่รู้ว่า gunpowder มันคือถ้าจะไม่ผิดน่าจะเอาจากซอมบี้ได้เพราะฉะนั้นผมอยากจะใช้จากซอมบี้ นะครับอ่า แป๊บนึงนะปั๊บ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  redstone ไม่ได้เนี่ยมานี่ เฮ้ย โอเคนัดเดียวร่วงเลยเนี่ย เฮ้ย Rhino เอ็ม โฟร์ เอ วัน damage มันน้อยแต่ว่ามันมันยิงไวโอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน mod หนึ่ง เอ๊ะเจ๋งจังวะอ๋อนี่ไง gun metal ingot โอเคเข้าใจละแล้วเราต้องใช้ gun internal gun internal eternal gun internal สัตว์ร้องอยู่นั่นแหละมึง แม่งเอ้ย ชาวบ้านเขาจะหลับจะนอนโอเคเนี่ยมีมีปืนแล้วกูกลาง อันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราอันนี้กันผมจำได้ว่าเรามีอยู่ แป๊บผมเก็บนี่แป๊บโอเคอ่านี่การเมนทัลได้มาห้าก้อนผสมกับนี่เก้าต้องใช้สามสิบสองอ่ะ ไอ้เหี้ยคืออะไรจริงมันมันมันพอดีอะเนี่ย <laughs> มันพอดี เออ อ้าว ทำไมเป็น crowbar อ๋อ <laughs> สลับได้ <laughs> มีเป็น crowbar เลยเออถ้ามันเป็น crowbar แล้วมันมันจะคือไงอ่ะ use automobile to remove ยะ เจ๋งว่ะ น่าจะยิงได้สักจึกหนึ่ง เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกครับ เอาสัก สองชุด สี่สี่ชุด อีกนิดนึง เอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> แกนทูเก้าเหี้ย เฮียมืดแล้ว ไปก่อน กลับก่อนเร็ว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  เดี๋ยวไม่ทัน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  ตกใจเสียงไอ้ Weapon Printer เฮียโอเค ได้เมล็ดพันธุ์มามากพอที่จะสร้างฟาร์มข้าวแล้ว โอ้ยเมล็ดมันเยอะจริงโคตรฟินอะถึงจะแบบเออรกหูรกตามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยแต่ว่า เวลาจะทำไร่ทำนาเนี่ยฟินจริงๆ ปลูกพืชเลย อ๋อทำไมทุบหญ้าแล้วได้ไข่วะ เอ้ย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  ไม่ตลกนะครับพี่ไม่ตลกนะครับน้อง แวะมาเอาอันนี้เฉยๆ ยังไม่ได้มาสู้ด้วยใจเย็นๆเมื่อกี้กำลังจะพูดเลยเหมือนรู้ว่ากูจะพูดจะพูดว่าเออเนื้อมันอร่อยหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อันนี้เราได้แปลงมาละ แปดคูณแปดหกสิบสี่หกสิบสี่เมตรพอดีเพราะฉะนั้นหนึ่งสองตับตับตับ ทำไมอ่าเดี๋ยวเราขุดให้มันลึกนี้อีกอีกบล็อกดีกว่า ซอมบี้จะได้ไม่ต้องแบบปีนเข้าไป จมลงไปเลยครับผู้ใด ผู้ใด อย่าบอกนะว่าเห็นกูตั้งแต่ตรงเนี้ย ว้ายเวลาลองแล้วว่าใช้ได้ผลไหม <laughs> เสียกู ไหลเราไหลเราไหลเราอะไรเรา โอ้นี่มันแหละนี่มันสถานที่จัดการ monster นี่หว่า เรียบร้อยฮะ อยากเอาปลามาปล่อยตรงนี้มากเลย อยากมีปลาเลี้ยงมีของปะวะ ตรงนั้นมีตึก อ๋อหมากรุกเพิ่ม อันนี้ใช้หมด สวย ดีที่เป็นประโยชน์ name tag ครับ gunpowder โอ้ทั้งหมดนี้ใช้หมดเลยเนี่ยอยากรู้ว่ามีอะไร แต่เดี๋ยวกลับกัน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย ขอซะหน่อยแต่ตอนนี้ยังไม่มีหินงอกหินย้อย เสียดายแต่ไม่เป็นไรค่อยไปค่อยไปหาใหม่ไม่ดิปีนดิเหี้ย เออ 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 สวย อืม อืมเหี้ยสักตัวเหมือนแมงวันจะทำให้มันตายได้เหมือนกันนะมันแบบสกปรกเกินเลยตายอะไรเงี้ย จริงป่ะ อ้าวเหี้ย ห้าที เหี้ย เฮ้ย วิ่งเร็วด้วยเฮ้ย ตีไกล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยทีละตัวทีละตัว ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน โอ้ตกใจหมดโอ้เมื่อกี้ตกใจจริงครับโผล่มาข้างตานี่ไม่ชอบเลยนี่มันฉาก jump scare ที่แย่ที่สุดในชีวิตเลยโอ้สะพานมันไอ้นี่นี่หว่าสะพานมันขาดเชี่ยตกใจหมด โอ้ แลแลแลของดีของดีเฮ้ยเฮ้ยผลักทำไมเราห่วงของอ่ะและด้านบนมีของไหมจริงๆผมน่าจะควรแบบต่อห่างหน่อย เพื่อมีแขก แล้วเราลงไม่ทันเลเวลที่เราสั่งสมมานั้นจะหมดทันทีโอ้ขึ้นมาบนสะพานแล้วครับท่านผู้ชมครับกล่องด้วยเว้ย โอ้ยเหี้ยวะน่าสนใจช่างเป็นที่ที่น่าสนใจแสดงว่ารถเกือบทุกคันก็ต้องมีของถูกปะ อ๋อถ้าเป็นกล่องนี้คือไม่มีของ แต่ถ้ามีสีคือใช่โอเค รับทราบเดี๋ยวเราแวะเออเราเราแวะไปฝั่งนู้นนะครับ ไล่ตั้งแต่ตรงนู้นเลยเพราะตรงนู้นมันปลายสุดละ ดาบจะเยอะไปไหน ไฟแช็กอุ้ยบล็อกเหล็กเหี้ยนี่ที่ต้องการบล็อกเหล็กของแรมากเลย อืมไม่ดีแดกหรอกเดี๋ยวนะบล็อกต่อตัวเอาไว้ไฟแช็กเราเอาไว้ redstone กับเนื้อเนื้อวัวอ๋อนี่นะคนนี้น่าจะมาส่งน่าจะมาส่งเนื้อแต่ว่าติดขัดแบบรถรถติดติดมากเลยดูดิก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามีไว้ทำไม โอ้บล็อกเหล็กแล้ว เหล็กเยอะเนี่ยนี่อาศัยหาเหล็กได้จากที่นี่เลยนะ เอ้ ถ้าถามว่าเมื่อกี้ผมจุดไฟทำไม ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่าคืนนี้จะไม่ใช่คืนพระจันทร์สีเลือด มิฉะนั้นแล้วผมว่าเราดองแน่เลย โอเค ไปต่อ จะมืดละ เราเตรียมใจมาละ เรื่องความมืดเอ้ย กลางคืนเนี่ย เป็นการผจญภัยกลางคืนครั้งแรก จะรอดไหม โอเคไปต่อ อ่า ที่ไม่ค่อยพูดตอนนี้เพราะว่าตึงนะท่านผู้ชมครับ ดี กูนึกว่ามึงขึ้นได้เหี้ย เฮ้ย โอ้มีรู โอเคครับ วันนี้พระจันทร์เป็นพระจันทร์ปกติครับ มี มีแมงวัน ระยะตีมึงไก่จังวะ เอ๊ เยอะไปไหมเนี่ย โอเค สามบล็อก อืม เหมือนจะเพียบเลย ดีนะข้างหลังไม่มี เฮ้ย เชี่ย บานไรละ สองตัว เยอะ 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อยู่แถวนี้กันครับ โอ้โห เฮ้ย แม่ง โอ้ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกระโดดลงมาอยู่ดี เหี้ย โอ้เยอะเกินกูว่ารีบโดดเลยกูตัดสินใจโดดทันทีเลย ไม่ไม่ลังเลเลยกูไม่ลังเลเลยตอนนี้ โอ้แล้วเราไม่มีเตียงด้วย เดี๋ยวรอให้มันตกลงไปน่าจะดีกว่า ตกน้ำไปแล้ว โอเค เหมือนจะได้ไปต่อ เฮ้ย ตัวนี้ติดเชื้อ อีตัวนี้ตัวตัวบอสลอง โอเค เก็บ เฮ้ย อือหืออือหือ สัตว์เอ้ย แม่งเผลอตกโอ้ยไวๆซะด้วยดิ เดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักกันดีกว่ามาตั้งไกลดีนะยังมีชีวิตรอดกลับมาอันนี้ก็อย่างน้อยก็กำไรครับได้ของมาเดี๋ยวเรามาบุกอีกทีตอนเช้ามาสำรวจตอนเช้าดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเรามาไกลอยู่เนี่ยเฮ้ยมันใกล้จะเช้าแล้วเนี่ยเฮียอยู่ อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำกัน มีซอมบี้ใต้น้ำเลยเดี๋ยวนี้ผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมถือโอกาสพายรอบเกาะเลยกันอยากรู้ว่ามีอะไรมีอะไรมั่งไหมไว้ชิดชิดไว้ชิดชิดไว้เฮ้ยเริ่มมองเห็นแล้วโอ้สว่างว่ะแสงอาทิตย์มาแล้วเราตายเราตายเราตายเฮียโอ้ยใจหายหมดเลยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้สว่างแล้วอ้าวสว่างแล้ว โอ้ไกลมากอยู่ในทะเลก็ค่อนข้างที่จะแหลกนิดนึงนะเหมือนไม่มีอะไรเลยโล่งโจ้งโอ้ไม่มีอะไรจริงเพื่อไม่เอาจริงนะเพื่อไม่เสียเวลานะกลับไปขึ้นสะพานกันใหม่อีกรอบเหมือนเดิมดีกว่า ไปไปหาอะไรที่สะพานดีกว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านี้โอเคเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเอาแค่สะพานก็พอเดี๋ยวครั้งนี้เราเร่งมือให้ไวกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวรีบกลับนะครับตอนกลางคืน ก่อนก่อนค่ำเราต้องกลับไปได้ก่อนค่ำไอ้เหี้ยหันซ้ายหันขวาเมื่อกี้เต็มนะครับหันหน้าหันหลัง มีอยู่เต็มบือเลย โอเค ไอ้เหี้ยไม่ถึงไอ้เหี้ย เราต่อถึงตรงไหนวะ เราไปไกลอยู่เนี่ยเฮ้ยเพิ่งเห็น เหมือนมีคนมาตั้งแคมป์ด้วย อ๋อคือรั้วมันปีนได้นี่หว่าเออกูก็จะไปต่อทำไมวะเนี่ยเออผมผมลืม เออ เน้นเน้น กันเมทัล ไอ iron axe เอาเรื่อง เฮ้ย ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ใต้ทะเล ยายายา